สวัสดีครับอยู่กับช่องทูพาเวอร์ตอนนี้อยู่กันวัด สี่ร้อย นะครับผมวันนี้เราจะมาไหว้กราบสักการะท่านรองปลัดชูกันนะครับผม
ประหลัดชูรองประหลัดชูไป
เรามาดูประวัติกันความเป็นมาเป็นยังไง
แม่งเปิดซะกูตกใจหมดเลย
สวัสดี วันนี้นะเรามากราบสักการะท่าน สี่ร้อย นะครับผมไม่ใช่วัด สี่ร้อย นะครับผมเป็นท่านรองปลัดชูนะครับ ผมผมพูดได้เลยว่าบางคนไม่เคยมาตามมาตามมา เดี๋ยวเราจะมาไหว้ท่านนะครับไหว้สักการะนะครับผมเพราะว่า
กูจะสู้แม้รู้ ว่าพวกกู มีน้อยนะ
ตอนนี้นะครับผมอยู่ที่วัดสี่ร้อยแล้วทุกคนทุกคนอย่าพูดนะครับว่าเราอยู่วัดสี่ร้อยเพราะว่าตอนเนี้ย ทหารล้อมเมืองไว้เต็มหมดเลยเว้ย แรกของวัดนะครับผมเป็นห้องแถว
เฮ้ย
คือห้องแถวตรงนี้นะครับคือห้องแถวดีมากครับผมมีหลายห้องนะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแปดห้อง
น่าจะดีมากเลยนะเฮ้ย
คิดดูครับเป็นห้องแถวที่สุดยอดมากอะไรนะ
บ้าไง อันนี้มันห้องน้ำ อันนี้มันห้องน้ำ
อ้าวห้องอะไรนะ
ที่มึงมองไงเป็นห้องแถวอะ
ห้องแถวไม่เหรอ
ห้องน้ำห้องน้ำ
ห้องน้ำ สวัสดีครับเรามาอยู่ถึงจุดจุดหนึ่งนะครับเป็นจุดที่น่าสนใจมากที่สุดนะครับผมคือจุดอัฐินะครับผม อัฐิหรืออัฐะ
ถูกแล้ว
เป็นจุดเป็นจุดที่อัฐิหรืออัฐะนะครับผมเป็นจุดเดียวจุดแรกนะครับที่เรามากัน
อาทิ ทหารสี่ร้อยนาย
ทหารสี่ร้อยนายนะครับผม
เดินตามดูที่ เจอแล้วเฮียโอ่งเปล่า
อันนี้คือฝาโอ่งนะครับคือฝาโอ่งที่ทุกคน
ตามหาสองร้อยปีได้ไหมเนี่ย
อันนี้กูบอกเลยนะกูไม่ได้คุยนะอันนี้ตั้งนานแล้วนะตั้งเป็นสามร้อยสี่ร้อยปีนะครับผม
ตั้งแต่ยุคไหนครับผมอันนี้ยุคแต่ยุค
รู้ไหมครับว่านี่นี่นี่คือรอยสักครับ นี่คือรอยสักรู้ไหมได้มาจากไหนคุณรู้ไหมว่าได้มาจากไหนนี่ครับ นี่ครับ นี่ครับ รอยสักฮะ
อันนี้ไม่ต้องไปดู
รอยสักรอยนี้คือได้มาเยอะมากนะครับสักใหญ่
อันนี้มันไม่ได้ไม่ได้กันอะไรเลยครับพี่ นี่ อันนี้เจ้าแม่กวนอิมอันนี้เป็นเจ้าแม่กวนอิมนะครับ
เป็นเจ้าแม่กวนอิมนะครับเป็นเป็นน้ำคือน้ำศักดิ์สิทธิ์ถ้าใครได้กินไปคือศักดิ์สิทธิ์แน่นอนดูนะ
ความสะอาดหน่อยเร็ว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  เก็บกวาดเก็บกวาดโบราณ
ไอ้นี่มันชอบทำความดีนะฮะ ทำความดีต่อหน้ากล้องนะฮะแล้วเอากล้องลงปุ๊บมันเอาไม้กวาดเก็บฮะ มันเอาไม้กวาดเก็บนะฮะ
เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ทำอย่างนี้ตลอด
ดูดู เป็นใบที่ทุกคนอาจจะรู้ว่าเป็นใบอะไรนี่ฮะ
จะไปไหนเล่าให้แก้ตัวก่อนเดี๋ยวมึงกินกูให้หมด
เนี่ยมีมีสักสองร้อยไหม สองร้อยเฮ้ย มีสองร้อยไหม
ฮะ
ไม่รู้ไปเคี้ยวใบอะไรไม่รู้แล้วเป็นเงี้ย
พอเปล่าสองร้อยอ่ะ พอเปล่า
ไม่รู้ไปเคี้ยวใบเนี่ยเป็นเลย
ไม่กูอะพอให้มึงไหมสองร้อยอ่ะ
แต่กูขอคนอื่นเดี๋ยวเราจะพาไปดูฝั่งนู้นนะครับตามไปดูฝั่งนู้น ไปไงคือผมต้องคัดไงแล้วมันรู้ไงว่าเราจะคัดมันเอานี่วางไว้เลยครับ
อะไรของมึงวะ
เห็นไหมครับ มันเอานี่วางไว้เลยครับนี่ครับ
โอ้โห
นี่ครับมันเอาวางไว้เลยครับ
โอ้โห
มันรู้วันนี้นะครับเรามาอยู่กับป้าคนหนึ่งที่อยู่ที่นี่มานานขนาดไหนเรามาดูครับป้าครับ
ใกล้จะกลับแล้วผมจะกลับแล้ว
ป้าอยู่ที่นี่นานขนาดไหนฮะ
ตั้งแต่เกิดเลยเหรอ
ตั้งแต่เกิดตั้งแต่เกิดเลยเหรอ
จ้ะ
ป้าอายุเท่าไหร่แล้ว
ตอนนี้เจ็ดสิบสอง
ตอนนี้เจ็ดสิบสองเจ็ดสิบสองครับทุกคน ป้าจะอยู่จุดจุดหนึ่งนะครับเป็นจุดที่ปลาเยอะมากท่านผู้ชมก็รู้อะครับ
ว่าวาระสุดท้ายของมึง
อะไร
แปลงเลยเหรอแล้วมึงใช้น้ำที่ไหนล่ะ
ไปเชื่อครับ ตรงนี้แหละน้ำปลาเนี่ยมาดูครับมาดูน้ำปลา
เชี่ย
นี่ฮะน้ำปลาฮะ
โอ้แม่งใช้น้ำปลาเลยครับท่านผู้ชมอ่ะเป็นไง ลองดู
กูบอกเลยว่า ยาสีฟันดีมากนะครับผมยาสีฟันเป็นยาสีฟันที่ดีมากแต่กูบอกเลยน้ำไม่ดีฮะ น้ำมีกลิ่นนะเพราะว่าน้ำมีกลิ่นมาดูเนี่ย
มาดูนะครับผมว่ามันมีอะไรครับผมมีปลาคาร์ฟ
ไอ้เหี้ยน้ำปลาครับทุกคน แปลก มันบอกปากกูเหม็นฮะ
ปากเหม็นน่ะแปรงฟันก่อน เอาพ่นก่อน
นี่ไง
เป็นไงล่ะสามดีผมบอกแล้วพี่น้องว่าหอมจริงเมื่อกี้นี่แทบจะเป็นลม
บอกเลยนะ
ดีนะให้มึงแปรงฟันก่อน
พูดเลยนะครับว่า ยาสีฟันดี น้ำไม่ดีครับ ถ้ามึงจะแปรงมึงต้องเอาน้ำใหม่แปรงที่บ้านน้ำมึงน้ำประปาที่ดีกว่านี้ถ้าเป็นยาสีฟันตัวอื่นนะเหม็นไปแล้วฮะตอนนี้กูใช้ยาสีฟัน
ก็จะแปรงมึง
สาม ดี พลังนาโน เอ็กซ์ สาม นะครับผม